สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับมาแล้วนะครับวันนี้ฉายเดี่ยวเลยนะฮะกับ Honda CRF 250L ปี 2017 รถบ้านมือเดียวเท่านั้นแล้ววิ่งมาแค่ 7,000 โลนะครับคันนี้เนี่ยราคาพิเศษสาย budget ต้องถูกใจแน่ๆใครที่ไม่ทัน WR 155 นี่ผมใบ้แล้วนะใครที่ไม่ทัน WR 155 ดู CRF 250L คันนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยวิ่ง 7,000 โลนะครับแล้วก็ได้เป็น CRF นะฮะเรื่องอะไรจะเยอะกว่าพอสมควรนะครับผมแล้วก็เครื่องอึดถึกทนแน่นอนคันนี้เนี่ยมีล้มแปะนิดนึงนะครับเขาใช้ในสวนนะฮะก็จะเห็นเป็นรอยแบบนี้ไม่มีผลกับการขับขี่ตรวจเช็คเรียบร้อยศูนย์ตรงนะครับมีขีดข่วนนิดๆหน่อยๆน้อยมากๆเพราะว่าด้วยความที่บางโคลนอะไรพวกนี้เขาเป็นวัสดุแบบเหนียวแบบนี้เห็นไหม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสบายใจหายห่วงมันยืดหยุ่นมากๆนะครับแล้วเป็นแทบทุกชิ้นเลยนะฮะอาจจะมีเนี่ยรอยแบบล้มแปะเห็นก็รู้ว่าล้มแปะเลยเห็นไหมฮะมันเป็นแบบรอยกิ่งไม้รอยอะไรพวกนี้นะครับผมล้มชนหนักไม่มีจะบอกว่าการใช้งานของพี่คันนี้ส่วนใหญ่วิ่งทางดำสวนเนี่ยเข้าไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับมันก็เลยมีจุดติติงอยู่ข้อหนึ่งก็คือยางเขาใช้ยางข้าวโพดยางหนามเดิมติดรถนะฮะเขาเป็นคนชอบใช้รถเดิมๆนะฮะมันก็เลยวิ่งบนทางดำเนี่ยพื้นที่สัมผัสมันน้อยกว่ามันก็เลยกินดอกยางตรงกลางเยอะกว่าด้านข้างนะครับผมใครจะวิ่งทางดำเยอะๆเนี่ยแนะนำเปลี่ยนยางเรียบจะดีกว่านะครับผมแต่ด้วยความที่มันเป็น 250L เนี่ยช่วงล่างเขาเทพอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับโช้คหน้าเนี่ยเป็น upside down อึดถึกทนแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น monoshock นะครับ สิ่งที่เราดูแลรักษาบำรุงไปให้นะครับก็จะมี ปลอกแฮนด์นะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเรียบร้อยเลยนะฮะปลอกแฮนด์เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยเบาะทีแรกผมว่าจะเปลี่ยนจริงๆเป็นคราบดำซึ่งพอเอา ล้างขัดดูปรากฏว่ามันหลุดนะครับคราบดำมันหลุดนะก็เลยใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วยังได้สกรีน Honda แท้เดิมด้วยก็เลยไม่ได้หุ้มใหม่นะครับเพราะมันไม่ได้ขาดนะอ่ะพวกนี้เดิมหมดแม้กระทั่งหางท้ายเนี่ยก็ยังเดิมนะครับโซ่สเตอร์พร้อมใช้งานยังใช้งานได้แบบชิวๆนะครับผมนี่โช้คไม่มีรั่วซึมนะครับสภาพรถโดยรวมถือว่าสวยมากๆนะครับในระดับที่เป็นรถลุยนะฮะย้ำว่าเป็นรถลุยตรงนี้นะครับมีรอยกิ่งไม้นิดๆหน่อยๆนะครับอย่างที่บอกทุกคลิปเลยนะร้าน Wolfper Bike เนี่ยมีรอยบอกมีรอยไม่มีรอยบอกไม่มีรอยมีรอยแล้วเก็บงานแล้วนะครับก็บอกด้วยว่าเคยเก็บงานแล้วนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ไปนะครับผมอ่ะท่อเสียสวย swing arm สวยใช้ได้นะครับแข้งเครื่องไม่มีกระแทกนะฮะสวยงามนะครับประกงประเก็นเดิมหมดเลยนะฮะนี่นะฮะประเก็นล่างประเก็นบนพวกนี้เดิมหมดเลยเห็นไหมฮะโลหะแวววาวคือรถมัน 7,000 โลนะฮะมอกมันก็ยังอยู่นะครับผม นี่แผงคอนะครับ ตัวเหล็กกันโคลงด้านล่างโช้คหน้าโช้คหลังไฟเฟยไม่มีแตกไม่มีคลอนนะครับหลักๆประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับจากท่อไอเสียตรงที่เป็นส่วนของโลหะอ่ะมา สตาร์ทกันดีกว่ากุญแจมี2ดอกนะครับดอกหนึ่งอยู่นี่อีกดอกหนึ่งอยู่ในซองนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยมาดูควันขาวมีไหม ควันขาวไม่มีรอบเดินเบานิ่งดูนะฮะ รอบมาดีมากๆนะครับผมแล้วก็นี่ฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟสูงไฟต่ำติดครบหมด feeling ดีนะครับ ปุ่ม feeling ยังดีอยู่นะฮะไม่มีสั่นไม่มีคลอนนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบนหน้าปัดหน้าจอขึ้นหมดนะครับผมแล้วก็กดปุ่มนะครับกดดูทริปได้ทริป A trip B นะครับผมแล้วก็ Switch off run ประมาณนี้นะฮะหมดแล้วนะครับผมหลักๆประมาณนี้เลยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นรถสายลุยคันหนึ่งที่ครองใจคนไทยมานานมากๆนะครับรุ่น CRF 250L นะแล้วก็ปี 2017 เนี่ยเห็นขายกันอยู่ประมาณ 70,000 กว่า 80,000 หน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับโดยประมาณแต่คันนี้นะครับเราจะมีราคาพิเศษให้แน่นอนแต่ก่อนอื่นไปพักก่อนนะฮะว่า add ไลน์อะไรยังไงกันเดี๋ยวไปสอนแบบ add ไลน์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม ก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ID Line นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือก2อย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ID Line นะครับผมคุณแค่พิมพ์ at นะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย W635 แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
มาเข้าเรื่องราคากันเลยแล้วกันนะครับ ตัวคันนี้นะฮะผมขายอยู่แค่เพียง 69,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ เห็นที่อื่นนะฮะปี 2017 รถบ้านมือเดียว วิ่งหลักพันโลแบบนี้มี 7 ปลาย 8 ต้นแน่ๆ แต่คันนี้เปิดราคาแบบ WR 155 เลย แต่คุณได้ 250 ค่าย Honda นะครับ แล้ววิ่งแค่ 7,000 โลรถบ้านมือเดียวด้วยนะฮะ สภาพอาจจะไม่ได้สวยเท่า แต่ภาษีดีกว่าแน่นอนเรื่องกำลังนะครับผมเรื่องขนาดนะครับผมขี่แล้วเท่แน่นอนนะฮะในราคา 69,900 บาท รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้น อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับผมค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอน อย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งลูกค้าอยู่แค่ 500 บาทส่งถึงหัวกระไดหน้าบ้านเลยนะครับผม500 บาทค่าน้ำมันค่าทางด่วนยังไม่ได้เลย แต่เราจัดให้คุณได้นะครับผมจากร้าน Wolfper Bike นะฮะCRF นะครับผมราคานี้ให้อะไรไปอีกนอกจากการส่งแล้วนะครับ เรื่องที่ 2 ตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ พร้อมใช้งานเท่านั้นไม่พอเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเลยด้วยนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเลยด้วยนะก็เรียกว่าเป็นรถอีกคันที่น่าใช้งานนะครับผมและมีบริการที่ 3 รับประกันตัวเครื่องยนต์ให้อีก 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทาง จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว 3 บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 69,900 บาท ถูกมากคุณคิดดูแล้วกันนะฮะว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนนะครับผมในราคา 6-7 หมื่นได้วิบากขับ เอาจริงๆมีติดบ้านไม่เสียหายเลยนะ ช่วงน้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรต้องการรถที่สามารถลุยได้ เอาจริงๆเนี่ยสมมุติ น้ำท่วมขนาดว่ามิดล้อรถยนต์ก็แล้วกัน ผมว่าคันนี้ไปได้นะ CRF ไปได้นะ ท่อเขาอยู่สูงกองเขาอยู่สูงนะครับ แล้วคนเอารุ่นนี้ไปลุยกันเยอะมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่ามีติดบ้านไว้ไม่เสียหายครับ เกิดอุทกภัยหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังพอสามารถออกมาทำธุระปะปัง หรือว่าออกมาแบบ หาอะไรกินได้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมพูดเป็นแบบในๆก็แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่สนใจวิบากนะครับ ผมโทรมาได้ที่ 64 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนมีคันเดียวนะราคาแบบนี้นะฮะแล้วก็ ID Line ผม @w635 @1ตัว W 1ตัว 635 ใครอยากได้รถราคาดีๆ ติดตามไว้ได้เลยสำหรับใครที่อยากจะขายรถ อยากได้ราคาสูงๆนะครับผมรับซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญ โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัตินะครับผมคุณได้เงินแล้วค่อยปล่อยรถได้นะฮะแฟร์ๆกันไปเลยนะครับผมให้ราคาสูงแล้วไปรับถึงที่แล้ว โอนเงินให้ก่อนอีกต่างหากนะครับผมไม่ต้องรออนุมัติด้วยนะฮะเล่มพร้อม รถสวยเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับผมนะใครอยากได้เงินด่วนเงินไวนะครับผมก็โทรกันเข้ามาได้เลยที่ 0646363635 หรือสแกน QR code บนหน้าจอนี้แทนการแอดไลน์นะฮะหรือถ้าเกิดว่าไม่ถนัดเลยจริงๆ จะแอดไลน์แบบดั้งเดิมก็ @w635 ไม่ยากอะไรเลยนะครับมี 4-5 ตัวเท่านั้นนะฮะโอเคนะครับผมไปติดตาม Facebook w o o p e Bike ไว้ด้วยนะฮะเพราะผมจะลงรูปตัวอย่างให้ดูว่าคันไหนกำลังจะเข้ามารีวิวบ้าง ถูกตาต้องใจคันไหน คุณสามารถทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมคุยรายละเอียดปีอะไรไม่เท่าไหร่ได้เลยนะครับผมเราก็จะส่งรูปส่งอะไรให้นะฮะใครที่หาไว้ใช้งานนะครับผมทักไลน์แอดไลน์ไว้ไม่เสียหายนะครับผมเวลาที่จำเป็นจะต้องใช้ คุณก็สามารถทักมาถามหาเราได้นะครับ ว่ามีรุ่นนู้นรุ่นนี้ไหมนะ แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะใครที่เพิ่งมาดูนะครับรถที่ร้านจบไวมากๆบางที 10-20 นาทีมันไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องตกใจนะครับผมอันนี้เป็นธรรมดานะ เราเน้นคัดสรรนะครับรถมีรอยบอกมีรอย ไม่มีรอยบอกไม่มีรอยนะครับตัวนี้เป็นหัวฉีดรองรับ E20 91 95 นะสบายใจหายห่วงว่าใช้ยาวๆทนๆได้เลยนะครับผมไม่จุกไม่จีก1อาทิตย์มาสตาร์ทก็ติดชึ่งนะครับผมไม่ต้องมานั่งลากคาร์บูเรเตอร์อะไรแบบนั้นนะครับผม เป็นรถที่สวยและน่าใช้งานอีกคันหนึ่งคันนี้ให้คะแนนอยู่ที่ 85-90% หัก 10-15% เป็นริ้วรอยจากการล้มแปะที่เรารีวิวกันไปนะครับผมใครที่ชอบถูกใจไม่ซีเรียสเน้นราคาดีๆนะครับจัดไปได้เลยครับโทรมาได้เลย 064-636-3635 วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ